สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ มื้อนี้ลุงเบิ้มสิมาตอบคำถาม ตอบคอมเมนต์ของพี่น้องเนาะ พี่น้องหลายคนก็ถามผมว่า พื้นที่หญ้าหลาย เป็นหยังคือเลี้ยงงัวน้อยแท้นะ ลุงเบิ้มมีประสบการณ์เด้อพี่น้อง สูงสุด 14 ตัว 14 ตัวในท้องเจ็ดนะครับ เอาเป็นว่าพื้นที่ของลุงเบิ้มนี่ บ้านเฮาเอิ้นว่าขอบเหล็ก ไปบ่ได้อีกแล้วนะครับ 14 ตัวท้องเจ็ด ถ้าคลอดอีกเจ็ด ลุงเบิ้มตายแน่ๆ เลย ถ้างัวเป็นราคาก็บ่มีปัญหาเด้อพี่น้อง แต่ถ้างัวบ่เป็นราคาก็ โอ้ย ถ้าสิเลี้ยงเก็บไว้นะครับ ถ้าสิเลี้ยงเพื่อเก็บไว้รอราคานั่น ค่าอาหารนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยนะครับ เพราะหญ้ามันมีหน่อย มันเต็มคาราเบลแล้วพี่น้อง ลุงเบิ้มก็เลยหันมาเฮ็ดอย่างอื่นนำ อยู่แบบพอเพียง ก็คือช่วงนี้เนาะ งัวบ่เป็นราคานะครับ ลุงเบิ้มก็เลี้ยงได้ไปเรื่อยๆ นะครับ อีก 3 ปีพู้นละ ถ้างัวเป็นราคาขึ้นมามื้อใดพู้นละค่อยสิขายนะครับ ที่ดินมีบ่ขายนะ มีพี่น้อง เป็นที่ดินว่างเปล่าก็มี 18 ไร่ เพิ่นอยากได้ 900,000 นะครับ ที่พี่น้องคอมเมนต์มาครับ ลุงเบิ้มตอบเลยนะครับ มีนะพี่น้อง แต่เป็นดินว่างเปล่านะครับ ถ้าดินเป็นโฉนดเป็นหยังก็ไร่หนึ่งก็ 2 ล้านถึง 3 ล้านบาทนะครับ ติดทางดำสี่เลนเลยพี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจอยากมาอยู่นำลุงเบิ้มก็แวะมาเบิ่งก็ได้เด้อครับ มุกดาหารครับ พิกัดมุกดาหาร อำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ แต่ส่วนพี่น้องที่เพิ่นบอกว่าแบ่งนะครับพี่น้อง ถ้าตามธรรมดาที่ลุงเบิ้มขายนะครับ สิพาไปเบิ่งแม่แดงกับแม่ขาว ตอนนี้อายุกะ 6 เดือน 6 เดือนกับ 5 เดือน ถ้าเป็นแม่ใส่สีเหลืองๆ นี่นะครับ ลุงเบิ้มขาย 180,000 นะครับ เนี่ย ตอนนี้ท้อง 2 เดือน ลูกกินนม ลุงเบิ้มขาย 180,000 นะครับ งัวลุงเบิ้มช่วงนี้สิบ่ให้อ้วนปานใดดอก แต่สิอยู่ประมาณนี้ ถ้าเพิ่นนี่นะครับ ประมาณเนี่ย 9 เดือนถึง 10 เดือน ลุงเบิ้มขาย 70,000 70,000 ถึง 80,000 บาทนะครับ เล่มันนะพี่น้อง บ่แม่นงัวบราห์มัน แต่ส่วนนั้นหนาเพิ่นนี่นะครับ 9 เดือน 90,000 นะพี่น้อง 8 เดือนก็ 80,000 เนี่ย แต่ช่วงนี้ลุงเบิ้มบ่เปิดนะครับ เพราะว่าราคางัวมันตก ถ้าลุงเบิ้มบอกว่ามันอยู่ในราคา 7-8 หมื่น ช่วงนี้ก็ราคามันลงเด้ ลุงเบิ้มก็สิว่าแบบนี้นะครับ ลุงเบิ้มก็เลยบ่เปิดเนาะ เก็บไว้เลี้ยงไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ เพราะลุงเบิ้มเลี้ยงได้อยู่ เพราะงัวลุงเบิ้มก็บ่ได้หลาย เลี้ยงไปได้อีกอยู่ 2-3 ปีนะครับ รอราคาไปนี่แหละ เลี้ยงอีกจักประมาณ 2 ปี สองตัวนี้ก็คือสิท้องแล้ว เลี้ยงแบบใจเย็น บ่ได้เร่งงัวนะลุงเบิ้ม แต่เก่านี่ลุงเบิ้มสิเร่งงัวนะพี่น้อง งัวแม่พันธุ์เลี้ยงลูกนี้อ้วนล่ำบึกนะครับ 2 เดือนนี่ท้อง 3 เดือนท้องนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยไปเรื่อยๆ ไปเร่งบ่ได้นะพี่น้อง เพราะงัวมันยังบ่มีโอกาสที่สิกระเตื้อง นี่ลุงเบิ้มก็เลี้ยงไปจังซี่แหละครับ ยามมื้อแลงก็มีหญ้าสำรองไว้ให้งัวกินนะพี่น้อง เวลามันราคาแพงก็อยากมีเป็นร้อยพุ้นล่ะ แต่เวลาราคามันลงแล้วเนี่ย โอ้ย อยากเลี้ยงอยู่ประมาณสองตัวนี่พี่น้อง คันซั้นน่ะบ่ไหว หญ้าของลุงเบิ้มก็มีประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ